พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาทำความดีจะมาป้อนอาหารให้เจ้า Noob กันนะ
เย้
และนี่ทุกคนเจ้า Noob ยืนอยู่ตรงนี้นะหน้าตานี่คือหิวข้าวมากเลยตอนนี้
เฮ
เออ้
ยเจ้า Noob นี่โชคดีจริงๆเลยฉันก็อยากกินอาหารฟรีเหมือนกันนะโว้ย
เพราะนายก็กินอยู่ทุกวันเนี่ย
เอออาหารฟรีในทะเลน่ะ
เออเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมันต้องเสียแรงล่านะสิถ้าได้ถูกป้อนแบบเจ้า Noob นี่เอ้ยชีวิตสบายมากเลย
โอ้ย
เอาไหนฉลามเดี๋ยวฉันจะพาไปดูอาหารที่จะป้อนเจ้า Noob ในวันนี้รับรองว่านายนี่จะเปลี่ยนใจไม่อยากกินอย่างแน่นอน
เอ้ยไหนขอดูก่อนละกัน
ซึ่งอาหารที่เราจะมาให้เจ้า Noob ในวันนี้ทุกคนครับก็คือเป็นนี่เลยนะเป็นต้นไม้ที่แบบจะมีผลิตภัณฑ์สิ่งที่มันเผ็ดออกมาเว้ย
โอ้ยเย่
นี่ไม่ใช่แอปเปิลนะเจ้ากบ
เฮ้ยเออเป็นกลมๆนี่
ไม่รู้เขาเขียนว่าต้นไม้เหงือกเผ็ดนะครับ
<laughs>
และนี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่เราจะไปให้ Noob กินนะครับเออนี่เดินมานี่เลยพวกนาย
ไหนลองดูซิเจ้า Noob จะกินยังไงนี่
เออนี่ให้เลยกด E ตรงนี้นะครับเจ้า Noob ก็จะกินแบบนี้โอ้โหดูอร่อยมาก
โอ้ยเป็นกล้ามโชว์
เออ
โอ้ยโอ้ยมันเขียนว่าหมากฝรั่งรสเผ็ดอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ยเออ
เออนี่เป็นผลผลิตที่เราได้มานั่นเลยนะหมากฝรั่งรสเผ็ดนี่ไงเจ้า
อ๋อ
Noob มากินไปเรื่อยๆ
โหอร่อยไหมเจ้า Noob
โอ้โหดูกินไม่พูดไม่จาด้วยนะ
โอ้
โอ้โห
โหมีน้ำด้วย
กินน้ำตามอย่างเร็วสงสัยเผ็ดมากนะเนี่ย
นั่นแหละประมาณนั่นแหละเห็นเราด้านบนไหมพวกนายก็คือเราต้องทำให้แบบ Noob มันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆเว้ยแล้วเราจะได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
อ๋อ
เออเออ มีแค่นี้เองเหรอเจ้ากบ
เออแค่นี้เองเหรอ
เออ เนี่ยวิธีเล่นเกมนี้นะครับแล้วเราก็เอาเงินที่เราได้จากการที่ Noob กินเนี่ยมาซื้อต้นไม้เพิ่มนี่ประมาณนี้
เฮ้ยว่าแต่เราป้อนได้แค่ของเผ็ดอย่างเดียวอ่ะเนี่ย
เออใช่ที่นี่ก็มีแต่ของเผ็ดเป็นไงฉลามจะกินไหมล่ะ
ฉันอิ่มแล้วเจ้ากบ
อ่านะทุกคนกลับมาให้ Noob กินเหมือนเดิมนะคะแบบนี้เลยโดยที่นะพวกนายดูดิที่ปลูกต้นไม้นี่มันเยอะมากเลยนะนี่แสดงว่าเกมนี้เราต้องเล่นนานนิดหนึ่งนะ
โอ้
เออเออ โอ้ยปลูกแต่พริกน่าเบื่อจริงๆเลย
เออไม่มีอย่างอื่นบ้างเหรอจะเกิบ
เออ ไม่รู้ว่าพวกนายลองไปสำรวจดูดิมีอะไรไหมแล้วมาบอกฉันเร็วเดี๋ยวฉันป้อนอาหาร Noob ตัวนี้เลย
อ่ะได้เลย
โอเคทุกคนซื้อต้นที่สามแล้วนะนี่เอเลี่ยนกับฉลามก็สำรวจอยู่นะครับเจออะไรไหม
นายก็เห็นอยู่ในไม่มีอะไรเออ
ว่างเปล่าเลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้โหไม่มีอะไรเลยแสดงว่าแค่ปลูกต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้ผลผลิตต้นไม้ไปให้ Noob กินแค่นั้นเลยเกมเนี้ยเดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ทุกคนครับต้นไม้เงือกเผ็ดอันที่สี่นะ นี่เลยนี่คืออันสุดท้ายแล้วทุกคนครับมีสี่ต้นตรงนี้ต่อไปเราก็จะซื้อต้นต่อไปได้นะนี่ต้นแบบใหม่แล้ว
เอ้ยจะเป็นต้นอะไรกันนะ
ว้า ว เออสีจะเป็นยังไงเนี่ย
และนี่ทุกคนครับจะมีแบบ วี ไอ พี ให้เรานะครับได้ซื้อแล้วก็มีความร้อนคูณน่าจะเป็นความร้อนคูณสองนะครับอันนี้ที่เก็บอาหารคูณส้องความเร็วพิเศษนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเหรียญคูณสองด้วยโอเคเอ้ยแต่ราคาไม่แพงนะ
โอ
โอ้โห
เออจะว่าไปมีแค่ร้อยโลสบักกว่าๆเองอ่ะ
เออไม่แพงนึกว่าจะสี่ห้าหกร้อยโอเคเดี๋ยวซื้อให้เกือบทั้งหมดเลยละกันนี่เลยขั้นแรกซื้อนี่เลยทุกคนกินได้เร็วขึ้นนะครับเจ้า Noob น่าจะกินเร็วขึ้นซื้อเลยเก้าสิบเก้าโรสบักเท่านั้น นี่ซื้อมาแล้วแล้วก็ได้ซื้อคูณสองเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ตรงนี้เลย นี่ซื้อไปแบบนี้ไอความเร็วพิเศษนี่คือเดินได้เร็วขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเอานะเอาจริงนะ
ใช่สวนเราเล็กแค่เนี่ยไม่ต้องใช้หรอกเจ้ากบ
เออเดินแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะ
แล้วก็เดี๋ยวซื้อเป็นความร้อนคู่ก็ได้ทุกคนความร้อนคูณสองก็คือเผ็ดคูณสองนั่นเองนะครับเหมือนมาม่าเกาหลี
เออ
นี่ซื้อมาเลยประมาณนี้ส่วน วี พี ขอยังไว้ก่อนแล้วกันนะแอบ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันลองตรวจสอบดูอ่ะเราสามารถ rebirth ได้นะเจ้ากบ
เออฉันเห็นอยู่ตรงนี้นะมี rebirth ทุกคน
โอ
เนี่ยหลังจาก rebirth อ่ะเราจะได้ตัวละครเจ้า
้
Noob ใหม่ด้วยเว้ย
อ๋อนี่ไงตรงนี้นะครับจะมีตัวละครนี้ปลดล็อกได้หนึ่งครั้ง
สองปลดล็อกไหมนี่คือเอเลี่ยนหรือเปล่าอ่ะ
เออแหมโอ้ไม่นายนี่พังไม่เอเลี่ยนโอ้ยดูดิพวกนายตอนนี้ Noob เรามีอาการเผ็ดแล้วเว้ย
โอ้
เฮ้ยเผ็ดอีกเผ็ดอีก
เออเผ็ดมากกว่านี้
นั่นแหละนะเอ้ยเผ็ดเยอะๆเลยจะได้ได้เงินเยอะๆนี่ทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อต้นไม้นี้นะมีตังค์แล้วต้นไม้ชิปเผ็ดนะครับนี่
เออเอ้ยเผ็ดแบบเป็นสามเหลี่ยมเจ้าเกอ
เฮ้ยเหมือนแฮมเลยอ่ะ
ต้นไม้ชิปเผ็ดนะครับแต่พอ Noob กินนี่เผ็ดชิปดูซิว่าเผ็ดแค่ไหน โอ้โหย
โอ้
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 ยโอ้ยเป็นไงเจ้ากบ
คำแรกนี่คือหลอดเผ็ดดีดขึ้นมาอย่างสูง
เออ
ว้าวโอ้เผ็ดแล้ว
โอ้ยนี่ไง โอ้โหดูทุกคนจะเผ็ดถึงโอ้โหเผ็ดหลอดสามแล้วดูดีตัว
โอ้
โอ้ย
โอ้
สั่นนะ
ชัก
โอ้ยเจ้า Noob ตดด้วยเว้ย
ถ้ามีเจ็ดร้อยกว่าแล้วเดี๋ยวมาซื้อต้นไม้นี่ดีกว่านะนี่ต้นนี้แล้วก็ซื้อต้นนี้
โอ้ยมารอดูเจ้า Noob ตดด้วยนะเว้ย
เออไหนรอดูดิตดเป็นไงหอมไหม
ไหนไหนไหนรอดู โอ้
อ๋อนี่ไง
เอ้ยโอ้
ยโอ้ย
ย
โอ้ยไฟลุก
โอ้เดี๋ยวนะตดมันมีน้ำออกมาด้วยและก็มาซื้อต้นไม้ใหม่ตรงนี้ทุกคนครับนี่ต้นที่สี่ต้นสุดท้ายแล้วของโซนนี้นะนี่เลยต้นต่อไปที่เราจะต้องซื้อคือต้นไม้ซอสร้อน
โอ
เอ้
เป็นไงล่ะเนี่ยต้นซอส
ย ตรงนี้คืออะไรงั้นเหรอเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน อ๋อนี่เป็นต้น วี ไอ พี ไว้ต้นไม้พริก วี พี เอ้ยเราลองเอาไหมล่ะ
เฮ้ยเออเอาดีจะเกิบ
เอาไปเลย
เออเผื่อมันจะแบบว่าเผ็ดมากๆเลยประมาณนี้ซื้อเลยดีกว่านะทุกคนจะได้แบบเล่นเร็วๆจบเร็วๆเกมเนี่ยเคซื้อมาแล้ว วี ไอ พี แอบว้าย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ความเผ็ดสองร้อยเลยไง
โอ้ย โอ้ยมีรูปกะโหลกด้วยอ่ะต้นไม้อ่ะ
โอ้โห โอ้ยนี่กินทีเดียวตายเลยไหมเนี่ย
เออ
แอนี่
โอ้ยโอ้ยทีเดียวตดออกเลย
โอ้ย โอ้ยชักเลย
ว้าวนี่
โอ้ย
ว้ายอะไรอะ
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ทุกคนผมมีเงิน สี่พันเก้าร้อย แล้วโหเร็วมากมาซื้อต้นไม้ซ้อนร้อนตรงนี้เลยนะคะผมซื้อแบบนี้ให้มันครบไปเลยนะ โอ้นี่ครบเร็วมาก
โอ้โห
อ๋อ
ต้นซอสจริงๆด้วยอ่ะเจ้ากบ
เออ ลูกเป็นซอสเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่คือซอสทาบาสโกหรือเปล่าที่ผิดเลยมาป้อนเจ้าหนูตัวนี้เลยแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ปีกเผ็ดนะคะปีกไก่อะเนี่ยโอ้นี่ไงจริงด้วย
โอ้ย
เออฉันอยากมีต้นวิงแซบแบบนี้ปลูกบ้างจังเลย
โอ้ยฉันว่านายกินทั้งวันแน่
เอ๊ กินจนต้นไม้สูญพันธุ์นะฉันว่าขออภัยด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่เอเลี่ยนกากๆนะครับเอเลี่ยนใหม่นี่กากมากเลย
ๆเออฉันรับไม่ได้
ไว้ไว้
โอ้
โอ้
โอ้โหย
ย
โอ้ยเริ่มอยู่ไม่สุข
เนี่ย
โอ้อาการนุ่มนี่เริ่มออกอาการมากขึ้นเดี๋ยวเรามาซื้อต้นไม้ปีกเพจต่อเลยทุกคนครับประมาณนี้พันแปดแล้วก็มาซื้อสองพันอันนี้ครบแล้วเรียบร้อยต่อไปเป็นต้นไม้อะไรวะนี่ภาษาอะไรวะเนี่ยจาลาเปโนอะไรไม่รู้ นี่ไงกด
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ไฟลุกไฟลุกโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าเข้าใกล้นะร้อน
เดี๋ยวเรามาซื้อต้นไม้นี้เลยนะทุกคนดูซิว่าหน้าตาเป็นไงนี่
ต้นมะละกอ
มะละกอ
ว่าเหมือนมะละกอเลยดูดี
เออมะละกอผิดนะซื้อต้นหนึ่งทุกคนครับประมาณนี้เลย หลังจากที่เราเล่นมาสักพักนะคะผมก็คือผมเห็นตรงนี้นะมันมีให้เราซื้อเหรียญได้เว้ยราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าโรสบักจะได้มาหนึ่งแสนห้าเหรียญนะ
เออเออ
โอ้
ผมก็เลยอยากลองดูว่าไอ้แสนห้าเนี่ยสามารถซื้อต้นไม้ได้กี่ต้นนะลองดูไหม
เอาเลยเจ้ากบ
ลองเลยลองเลย
เอออยากรู้ว่าต้นหลังๆมันจะแพงแค่ไหนมันจะถึงเป็นแสนเป็นล้านหรือเปล่านะซื้อเลยทุกคนครับสองร้อยเก้าสิบเก้าโรสบักจะมีเงินโอ้โหดูอีกเงินเยอะมาก
ว้าว
เฮ้ยซื้อแล้วก็ไปซื้อต้นไม้กันเลย
เออ
เออนี่ทุกคนมาซื้อเลยนะคะผมประมาณนี้ซื้อแบบไม่ดูอะไรเลยพริกไทยแดงมาต้นเนี้ย
ว้
นี่
โอ้
าว
ย
นี่นี่นี่
โอ้ย
อันนี้พริกไทยดำ
นี่มันพริกดำ
เออมีพริกดำซื้อไปก่อนนะคะประมาณนี้พริกไทยผีมาเนี่ย
เจ๊
โอ้ย ไอ้พริกไทยผีอ่ะ
เออว่าอย่าบอกนะว่าซื้อจบได้เลยนี่ อ่ะประมาณนี้
โอ้ยจริงอะเนี่ย
และสุดท้ายนี่ทุกคน เงินไม่พอแล้วนะคะบอกแต่ว่าซื้อมาถึงนี่เลยว่ะ
โอ้จนถึงต้นสุดท้ายได้เลยเนี่ย
ให้เจ้า Noob กินไปเลยเจ้าก็
เอออยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
เออมาดูเลยทุกคนครับว่าการออกไงบ้างโอเคกินไปเลยเจ้า Noob สุดอร่อยแน่นอนแน่
โอ้ ยอยากเป็นแถว
ดูรายชื่อที่เจ้า Noob ต้องกินนะครับเยอะมาก นี่อันนี้หลอดไฟลุกแล้วทุกคน
อ๋อ แป๊บเดียวไฟลุกแล้วอ่ะ
ว่าเลยพี่ยังเหลือเยอะเลยนะ นี่นี่นี่อันต่อไปอันต่อไปอันใหม่แล้วเราจะได้ดวนใหม่
ใช่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้โหหมุน
โอ้
ยไม่หมุนหมุนหมุน
ย โอ้ยพายุไฟทอร์นาโด
ไอ้นี่ต่อไปกะโหลกอ้าว
อ้าว
ไอ้อ้าว
อะไรกลับ
อ้าวกลับมา
กลับมาแล้ว
มาเหมือนเดิมเกิดใหม่
แล้ว
อ่ะได้ไงต่อ
อันต่อไปก็เป็นกะโหลกเหมือนกันนะแต่เป็นกะโหลกแบบวันพีซอ่ะนี่ ว่าลอย
เฮ้ยเจ้า Noob
อ๋อลอย
ไอ้เจ้า Noob คือยอดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออไอแต่ว่าทำไมหลอดมันไม่เพิ่มแล้วอ่ะมันมีแค่นี้แหละ
อ๋อตันแล้วอ่ะ
เราสามารถ rebirth ได้เลยไหมเนี่ยเรากดดูไหม
โอ้ยเอาเลย
อ่ะกดเลย
แอบกดเลยทุกคนนี่ไง
อ่ะ
แล้วก็สามารถใช้ตัวละครใหม่ได้คือตัวนี้
เขาเป็นใครเนี่ย
เออเป็นใครไม่รู้จักเอาไปว่าคลิปนี้ทุกคนพอแค่นี้กันแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ฉลามนายจะไม่กินพริกจริงๆหรอ
ไม่ไม่กินโว้ยเผ็ดร้อน
อ่ะเจ้ากบช่วยกันยัดพริกเข้าฉลามเลยมาช่วยกัน
อ๋อย เออนี่มาอ้าปากเร็ว
โอ้
ไอ้อาปากเลยมา
ย อย่านะอย่าเข้ามา
จะไปไหน